สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งงานดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ดีๆนะครับที่อ่านออกมานะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับ ทุกๆท่านชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกๆรูปแบบนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับว่าวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดบ้างนะครับก็จะได้รู้แนวทางกับการเปิดไพ่เก้าใบนะครับในสำรับแรกและก็ ผนวกกับไพ่ท้ายสำรับด้วยนะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับเจ็ดถ้วยนะครับก็มีอะไรมากมายนะครับที่เข้ามาที่จะพัฒนาสู่ความเจริญเติบโตไอเดียดีๆนะครับในการที่มีความคิดสร้างสรรค์ความปรารถนาต่างๆนะครับที่การที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับที่จะมีความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่ามีความใฝ่ฝันมีปรารถนาในการที่จะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีไอเดียที่ดีๆมากมายนะครับก็มาขับเคลื่อนสู่ความเติบโตสู่ความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับแล้วก็ไปไปต่อมานะครับความสำเร็จความแข็งนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งในการที่เจาะลึกในเรื่องของการงานนะครับในการงานธุรกิจของท่านนะครับอะไรที่เป็นจุด ด้อยก็มีการกำจัดออกไปอะไรที่จะเป็นจุดเด่นก็เสริมให้แข็งแรงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับให้เรารู้งานงานรู้เราเรารู้ธุรกิจธุรกิจรู้เรานะครับก็ทำให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งเข้ามาแล้วก็สร้างในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับเพราะในเรื่องของที่สองในเรื่องของกระดุมพระเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินที่มาจากความสำเร็จนะครับก็เป็นทิศทางที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง กับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับที่ทุ่มเทใส่ใจนะครับในการที่จะ เจาะให้เข้าถึงปัญหาในเรื่องของการงานแล้วก็เรียนรู้ถึง แก่นแท้ของจุดเด่นในการที่จะเสริมพลังให้สู่ความรุ่งเรืองอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ แต่ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นผู้ที่วางระบบระเบียบจัดระบบแบบแผนในทิศทางที่ราชินีถือดาบนะครับควบคุมบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนะครับให้อยู่ในระบบระเบียบแบบแผนตามเหมาะสมตามสมควรนะครับรู้จักยืดหยุ่นผ่อนปลนรู้จักความคิดเห็นฟังความคิดเห็นของสังคมของเพื่อนฝูงนะครับมาผนวกกับความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองที่จะตัดสินใจในการวางแผนการสร้างโอกาสบริหารความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับอะไรเป็นปัญหามาก็มีการคิดวิเคราะห์วิเคราะห์แก้ไข นะครับ และก็ตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ถูกต้องต่อไปนะครับแล้วก็เด็กถือถ้วยนะครับบางสถานการณ์ในช่วงนี้นะครับอาจมีอะไรก็มาเซอร์ไพรส์มาเติมเต็มนะครับบางบางสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนงาน ในเรื่องแบบแผนโครงการอะไรหรือบางทีเจอกับปัญหาอะไรที่บางที ดูแล้วอาจจะเป็นยุ่งยากในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นนะครับแต่ก็มีเส้นทางดีๆนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้มีการตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางทีในเรื่องบางเรื่องที่เรา ตัดสินใจยากนะครับบางทีก็อาจจะมีคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นบุคลากรที่เป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องอะไรนะครับให้คำแนะนำที่ดีๆเข้ามาเหมือนกับเป็นแนวคิดที่แหวกแนวออกไปหรือเป็นมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับที่ทำให้มีการตัดสินใจออกมาในทิศทางแก้ไขปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดี นะครับที่จะประสบความแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็ไปไปต่อมานะครับสองไม้เท้าการมองการไกลถึงที่จะขยับขยายเติบโตต่อ ไปมากกว่าเดิมนะครับหรือบางคนในช่วงนี้อาจจะมีการเปิดรับบุคลากรเข้ามาลูกน้องบริวารนะครับมาเสริมพลังในการที่ขับเคลื่อนหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมการวางแผนในการที่จะ ขยับขยายนะครับด้วยไอเดียในการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาเสริมเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการวางโครงการนะครับรับบุคลากรเตรียมโครงการในการที่จะขยายนะครับเพิ่มอะไรขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมให้โตกว่าเดิมหรือมีการขยับขยายกว้างขวางไปถึงระดับต่างประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับที่สร้างความแข็งแกร่งอยู่แล้วให้เติบโตมากกว่าเดิมขยายอาณาเขตขยายพื้นที่สู่ความรุ่งเรือง และก็หนึ่งเหรียญนะครับโอกาสของการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆอย่างมีคุณค่านะครับ ซึ่งบางทีนั้นบางทีอาจจะเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญนะครับที่มีเข้ามาซึ่งก่อนหน้านี้บางทีอาจจะทำให้ ชาวลัคนาราศีกรกฎพลาดโอกาสไปก็ได้นะครับซึ่งอยู่ในเรือนของอริซึ่งอาจจะเป็นตัวที่ต้องใช้ความพยายามในการทุ่มเทกว่าโอกาสนั้นนะครับที่ผ่านๆมาแล้วก็บางทีอาจจะทำให้พลาด กับโครงการใหญ่ๆสำคัญได้เช่นกันนะครับแต่ ครั้งนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับท่านจะได้รับโอกาส ที่หยิบยื่นเข้ามานะครับการที่จะคว้าโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงในการที่จะสร้างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามามากมายมหาศาลนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีจะสร้างรายได้รายรับเข้ามาหนึ่งเหรียญนะครับที่สู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นที่จะดึงดูดการเงินผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามา มากมายอย่างมหาศาลนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ แล้วก็นี่ออเดอร์ก็มาเยอะนะครับสิบไม้เท้านะครับ ที่จะสร้าง ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยให้ตะลุยนะครับที่จะมี การผลิตอะไรก็มากเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับการให้บริการต่างๆนะครับก็มีผู้มาใช้บริการเยอะเรียกว่าบางทีทำให้งานล้นมือนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้กับการที่จะกอบโกยนะครับกับรายได้รายรับที่เข้ามามากมายก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎไปสู่ทิศทางของการมีรายได้รายรับอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้ในที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับหามาจากด้วยเหงื่อแรงงานที่ทุ่มเทแล้วก็ ส่งผลรายรับรายได้ก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เช่นกันนะครับก้าวไม้เท้านะครับที่ ทำให้ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องแก้ไขต้องรับมือนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่ทำให้วกๆเวียนเวียนวนๆอยู่แก้แล้วแก้ไขอีกก็ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นว่ายังเวียนกลับมาใหม่นะครับแต่ว่าในช่วงวันดังกล่าวนี้อาจจะมี สถานการณ์อะไรเข้ามานะครับมาเป็นเส้นทางดีๆที่จะพบกับโอกาสดีๆในการที่แก้ไขปัญหาเดิมๆที่วนๆเวียนๆที่สร้าง ให้พลังในการงานธุรกิจนั้นมีการอ่อนแอลงไปนะครับก็จะมาเป็นแนวทางของการแก้ไขนะครับเด็กถือถ้วยอะไรที่มันไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นแนวทางที่จะแก้ไขได้นะครับก็จะเข้ามาเต็มๆแล้วก็ทำให้ท่านนั้นแก้ไขกระจัดปัญหาเดิมๆเก่าๆนั้นนะครับให้ยุติจบสิ้นลงได้เสียทีนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของการตะลุยในการสู่ความเติบโตต่อไปนะครับที่จะมีเข้ามา ในไพ่ใบที่เก้าในเรื่องของความเติบโตกว่าเดิมนะครับในเรื่องของสุภานะครับ ขอไปเด็กถือดาบนะครับ ความเชื่อมั่นศักยภาพของตัวเองนะครับที่มีสูงมากนะครับในการที่จะดูแลการงานธุรกิจ ให้เติบโตต่อไปอย่างรุ่งเรืองแต่ก็ระมัดระวังนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับที่อาจจะไปเวียงวีนอะไรได้ง่ายๆนะครับซึ่งบางทีอาจจะอะไรเข้ามาแล้วก็ไม่ถูกใจอย่างที่คิดที่หวังที่ปรารถนาแล้วก็จะทำให้อารมณ์หงุดหงิดได้เช่นกันที่ผสมกับความดื้อของตัวเองอะไรก็มีเข้ามาด้วยแต่ท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการคิดตัดสินใจกับความเชื่อมั่นของตัวเองที่จะตัดสินใจอะไรออกมาบริหารอะไรสู่ความเติบโตนะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองนะครับที่บางทีนั้นพอไม่ถูกใจอะไรง่ายๆเข้ามาไม่สมปรารถนาที่คิดเอาไว้ก็บางทีอาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดปันเล่นได้นะครับที่อาจจะไปเหวี่ยงกับคนรอบข้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะครับที่เป็นปัญหาที่ทำให้ล้าบ้างท้อบ้างนะครับที่อาจจะอะไรเข้ามาไม่สบอารมณ์เท่าที่ควรแต่อย่างไรก็ตามนะครับการได้รับการดูแล ในไพ่ไทยสำรับนะครับใบ แรกในเรือนที่สิบนะครับความมั่งคั่งความสำเร็จเก้าเหรียญนะครับทุ่มเทอะไรไปนะครับโดยความ ใส่ใจตั้งพลังกายพลังใจพลังเงินทุนนะครับก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับรายได้สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เก้าเหรียญนะครับที่นำมาซึ่งการเงิน นะครับและก็ในเรือนของลาภะนะครับที่ป้ายไทยสำรับใบที่สองในเรือนของที่สิบเอ็ดเรื่องของการมีโชคมีลาภในความสำเร็จของการงานนะครับซึ่งอาจจะที่กล่าวมาแล้วนะครับ หนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับการที่จะได้คว้าโอกาสโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาที่อย่างกล่าวบางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎพลาดโอกาสนะครับแต่ช่วงนี้ท่านก็จะทุ่มเทนะครับโดยการต่อสู้นะครับไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวก็ทำให้คว้าโครงการอะไรก็มาได้สำเร็จได้รับชัยชนะนำมาดำเนินการนะครับอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆโครงการในต่างประเทศอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้ท่านได้รับมาดูแลบริหารก็นำมาซึ่งโชคลาภความเติบโตในหน้าที่การงานที่จะสร้างรายได้รายรับสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ และก็ไพ่ไทยสำรับต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับที่เกิดขึ้น นะครับไพ่เดอะมูนขึ้นมาในเรือนของความวินาศความเสียหายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของอารมณ์ ก็อย่างที่กล่าวมานะครับตั้งไพ่ที่ใบที่เก้านะครับที่ขึ้นมาในเรือนของสุภะ ในเรื่องของอารมณ์นะครับที่บางทีเวียงวีนหรืออารมณ์ที่บางที ที่มีความกังวลนะครับอันนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องสร้างพลังแจ่มใสให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเส้นทางของอารมณ์ของเรานะครับเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะบริหารการงานธุรกิจไปสู่ความเติบโตถ้าเรายิ่งหม่นหมองเรายิ่งขุ่นมัวหรือกังวลอะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะทำให้เราพบเส้นทางดีๆนั้นได้ยากบางทีเหมือนอะไรมาเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับเพราะฉะนั้นมีจิตใจแจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอมีความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับเพราะอย่างไรก็ตามท่านมีศักยภาพสูงนะครับในความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับก็เชื่อมั่นตัวเองด้วยความหนักแน่นและก็ทำจิตใจให้แจ่มใสพร้อมที่จะบริหารการงานธุรกิจของท่านด้วยการทุ่มเทนะครับก็จะทำให้การงานธุรกิจของท่านภายใต้สำรับสามใบนี้นะครับทุ่มเทด้วยความบากบั่นด้วยความต่อสู้ไม่หวั่นไหวและก็ให้มีความเชื่อมั่นในของตัวเองนะครับทุกอย่างก็จะเกิดความสำเร็จนำมาซึ่งโชคลาภกับความเจริญเติบโตนะครับที่บางทีโครงการใหญ่ๆอะไรสำคัญ ก็สู่ความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นให้กับชาว ลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ท่านพร้อมที่จะลุยงานนะครับในการที่มีออเดอร์มากมีงานเยอะนะครับที่นำมา ของการเริ่มต้นตากล่าวหน้านี้ใครที่การงานมีอะไรซบเซาไปบ้างก็ตามนะครับก็จะมีเข้ามามากมายนะครับทำให้ท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในการที่จะลุยงานสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เติมเต็มนะครับด้วยความเป็นเก้าเหรียญด้วยในเดือนของที่สิบ ไปแต่สำรับนะครับที่จะมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จที่เกิดจากความทุ่มเทนะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับที่ก็จะสร้างโชคลาภในการสำเร็จของการงานที่นำมาซึ่งรายได้รายรับ ให้เกิดกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้การเงินของชาวลัคนา ราศีกรกฎนะครับจะมีอะไรที่ต้องรู้ในเรื่องของการเงินและก็อะไรต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่าในเรื่องของการเงินนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับหนึ่งเหรียญนะครับโอกาสของการคว้าโอกาสของการเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่ขึ้นมาทั้งในเรื่องของการงานและก็ในเรื่องของการเงินหนึ่งเหรียญนะครับ งานที่มาจากโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่สร้างผลประโยชน์มากมายนะครับที่ทุ่มเทแล้วก็คว้าโอกาสมาได้ก็จะสร้างผลกำไรมากมายนะครับหนึ่งเหรียญสู่การเติมเต็มหรือนี่นอกเหนือจากความสำเร็จในการงานก็การเงินที่มาจากโชคลาภฟลุกๆนะครับที่ยืน ถูกหยิบยื่นมาให้นะครับด้วยโชควาสนาที่ท่านได้รับมานะครับกับการเสี่ยงดวงอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเติมเต็มนะครับก็คว้าโอกาสดีๆต่างเงินก้อนโตๆใหญ่ๆเข้ามานะครับมีบางท่านก็ทั้งความสำเร็จในเรื่องของการงานโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับหรือบางคนก็มีด้วยผนวกเข้ามากับตามการมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆนะครับหรือบางคนก็จะมีอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามานะครับบางทีก็จะได้ในเรื่องของการงานเงินก้อนใหญ่ๆโตๆแต่อาจจะไม่ได้ในเรื่องของโชคลาภหรือบางคนก็ได้ในทางโชคลาภแต่อาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่ๆในทางการงานแต่ก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับหรือคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสในการที่ถูกหยิบยื่นโอกาสในการที่จะมีรายได้นะครับมีอาชีพที่จะทำต่อไปแล้วก็สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทางการเงินที่จะมีเข้ามานะครับ ไปไปต่อมานะครับความรู้ความสามารถของท่านภูมิปัญญาดั้งเดิมแล้วก็รู้จักหนักหลักธรรมะนะครับมาดูแลบริหารหรือโชควาสนานะครับก็มาเกื้อกูลบุญบารมีของท่านที่สะสมมานั่นเองนะครับก็มาส่งเสริมให้เกิดบังเกิดโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามานะครับหรือความรู้ความสามารถของท่านที่นำพาการงานธุรกิจของท่านกับการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้ดึงดูดการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคง นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับเจ็ดไม้เท้าก็อย่างที่กล่าวนะครับในเรื่องของการงานที่ ขึ้นมานะครับกับการคว้าโอกาสด้วยการทุ่มเทนะครับ เจ็ดเหรียญเจ็ดไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญนะครับที่ขึ้นมาอาจจะที่กล่าวมาเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญที่สร้างผลประโยชน์มากมายนะครับอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่ดึงดูดการเงินเข้ามานะครับที่ท่านทุ่มเทบางทีก็ก่อนหน้านี้ก็มีการทุ่มเทแต่ก็พลาดโอกาสมานะครับแต่ช่วงช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสในการจะคว้าโครงการสำคัญสำคัญนั้นนะครับที่จะมีเข้ามาหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะทำให้หลายๆท่านผิดพลาดนะครับไม่มีให้สมหวังนั่นเองและก็มีโอกาสดีนะครับช่วงนี้บุญบารมีก็มาส่งเสริมสนับสนุน ให้ท่านได้รับแสงสว่างนะครับในการที่จะ คว้าในเรื่องของการโชคลาภเงินก้อนใหญ่ก้อนโตๆเข้ามาก็เป็นทิศทางที่ดีที่ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับในช่วงครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนี้นะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับไปสู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้สี่เหรียญนะครับหรือการใช้จ่ายเงินท่านอาจจะมีการวางระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินนะครับจัดสรรระเบียบการเงินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็น ใช้เรียกว่าวางระบบระเบียบให้ปกป้องความปลอดภัยทางการเงินนั่นเองก็มาจัดระบบระเบียบแบ่งเงินออกเป็นสัดส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยส่วนไหนใช้กับการดำรงชีวิตของตัวเองส่วนไหนใช้บำรุงบุปการีสร้างบุญสร้างกุศลส่วนไหนเก็บไว้สำรองเก็บส่วนไหนเก็บไว้ลงทุนนะครับก็เป็นทิศทางที่จะทำให้ท่านนั้นมีความมั่นคงทางการเงินและก็มีความมั่งคั่งมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างมีคุณค่าอย่างมั่นคงเป็นเสถียรต่อไป ในทิศทางที่ดีนั่นเองก็เรียกว่าบางทีท่านมีหลักธรรมะเข้ามาดูแลนะครับในการที่จะบริหารการเงิน เพื่อปกป้องทรัพย์สินของท่านที่มีเข้ามา การสร้างโอกาสให้ได้เข้ามามากมายนั้นก็มีนะครับแต่ว่าการที่จะรักษาให้อยู่ปลอดภัยกับเงินที่เข้ามานั้นแล้วก็ต้องทุ่มเทนะครับสร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันนั่นเองนะครับก็อย่างที่ สี่เหรียญนะครับการใช้หลักแนวพระพุทธองค์มาจัดสรรแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนนั่นเองนะครับก็ส่วนหนึ่งดูแลตัวเองส่วนหนึ่งบำรุงดูแลบุปการีสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานอะไรก็ตามแต่นะครับหรือแล้วก็อีกสองส่วนส่วนหนึ่งไว้สำรองส่วนหนึ่งไว้สำหรับลงทุนนั่นเองก็จะทำให้การเงินมีความรอบคอบมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปใบที่ห้านะครับในสุดท้ายใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับห้าเหรียญท่านจะออกจากสภาวะนั้นนั่นเองนะครับ ทำไมถึง ขึ้นห้าเหรียญนะครับเพราะบางทีนั้นที่ผ่านมาบางทีนะครับไม่จำเป็นเฉพาะเป็นจากราศีลัคนาราศีกรกฎอาจจะหลายๆลัคนานะครับที่บางทีการใช้จ่ายเงินที่ไม่รัดกุมนั่นเองนะครับถึงถ้าไปลองทบทวนก็จะรู้ว่าอะไรที่ทำให้การใช้จ่ายเงินนั้นทำให้เป็นพิษนะครับทำให้ล้มเหลวสะดุดบ้างล้มบ้างอะไรนะครับบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นถ้าเราเจาะไปถึงแก่นแท้จริงๆเราก็จะรู้ว่าในแต่ละวันเราใช้จ่ายเงินไปลักษณะอะไรบ้างนะครับอะไรที่ฟุ่มเฟือยอะไรที่ ทำให้สิ้นเปลืองนะครับบางทีเราไม่มีความเป็นสันโดษหรือไม่มีความพึงพอใจในกับสถานการณ์ที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบันบางคนก็ไปเรียกว่าไปปรารถนา โลภมากหรือไปอยากจะมีอะไรมากมายแล้วก็ไปลงทุนอะไรเสี่ยงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จักในการที่จะปกป้องการเงินก็ทำให้การเงินล้มเหลวนะครับทำให้มีปัญหาสะดุดนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนี้ท่านอาจจะมีการใช้ระบบระเบียบอย่างรัดกุมมากขึ้นใจความพึงพอใจความรักสันโดษนะครับแล้วก็ควบคุมเงินให้อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะการเงินที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับอะไรที่เข้ามาเติมเต็มก็จะทำให้ท่านนั้นรักษาการเงินไว้อย่างมั่นคงอย่างคู่ควรนะครับภายใต้สำรับนะครับจัสติกนะครับความเหมาะสมความคู่ควรที่จะทำให้การเงินนั้นมั่นคงในทิศทางที่ดีการที่ท่านพิจารณาด้วยความใส่ใจนะครับในเรื่องของการงานมองการเงิน ในเรื่องการเงินนะครับการมองการเงินอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จนะครับในการที่จะดูแลการเงินให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความปลอดภัยนะครับและก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นมั่นคงทางการเงินอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขนั่นเองอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อท่านมองถึงทิศทางของการเงินอย่างมีคุณค่าใส่ใจในการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับกินดื่มอย่างเหมาะสมจ่ายจ่ายอย่าง คู่ควรนะครับไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปไม่ฟุ่ม เฟ้อจนเกินตัวอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่ากลับมาจัดระบบระเบียบการเงินที่รอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะของความผิดหวังทางการเงินและก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เรียกว่ามาเริ่มต้นการจัดระบบระเบียบทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครไม่เคยก่อนหน้านี้นะครับท่านจะมาวางระบบระเบียบแล้วก็ป้องกันการเงินสู่ความเป็นเศรษฐีนะครับก็ ใครที่ก่อนหน้านี้นะครับที่มีการเงินที่ล้มเหลวหรือชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรก็ตามนะครับก็ลองมาพิจารณาดูดีๆนะครับใช้หลักธรรมะมาพิจารณาด้วยความนิ่งด้วยความใส่ใจนะครับนำความรู้ความเข้าใจมาพิจารณาว่าอะไรที่ทำให้เราสิ้นเปลืองและทำให้การเงินนั้นล้มเหลวและก็เราต้องยอมรับในความเป็นจริงด้วยนะครับบางท่านนั้นบางทีก็อาจจะไม่ก็ยอมรับในความเป็นจริงนะครับอยากจะรักษาหน้ารักษาศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็จ่ายเงินออกไปมากมายโดยที่ไม่มีรู้จักในการปกป้องการเงินนะครับมีการจ่ายฟุ่มเฟือยนะครับเงินก็มามากมายก็ตามนะครับแต่ไม่รู้จักในการปกป้อง ในการที่สร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันนะครับก็ย่อมจะทำให้มีการสะดุดทางการเงินอย่างแน่นอนแต่ท่าน จัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินนะครับโดยการมีสมาธิมีสติมีหลักธรรมะนะครับมาดูแลก็จะทำให้ท่านนั้นเซฟเงินไว้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไปสู่ทิศทางของความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความสุขกับความสำเร็จกับการบริหารการเงินนะครับที่มีคุณภาพก็นำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาว ลัคนาราศีกรกฎนะครับว่าการ ในเวลาดังกล่าวนี้ความรักจะเป็นไปในแบบใดนะครับกับการเปิดไพ่หลักๆห้าใบแล้วก็ผนวกกับไพ่ใต้สำรับนะครับสี่ถ้วยนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือ ที่คบกันอยู่นะครับก็ควรที่จะใส่ใจในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับก็อย่าปล่อยปละละเลยให้คนที่อยู่กับบ้านหรือคนที่รอนะครับรู้สึกเหงาหงอยรู้สึกนอยนะครับก็ควรจะหมั่นใส่ใจสังเกตดูนะครับบางทีนั้นบางทีเราก็ปล่อยปละละเลยหรือถูกหรือเราถูกปล่อยปละละเลยก็ควรจะคุยควรจะพูดกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับที่จะให้กลับมาดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นออกจากสภาวะอะไรที่เสียความรู้สึกนะครับโดยการใส่ใจก็อย่างที่กล่าวนะครับราชินีถือเหรียญหันมาดูแลด้วยอย่างมีคุณค่าใส่ใจนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นออกจากสภาวะของความเสียความรู้สึกนะครับเพราะหลายๆคู่นั้นนะครับบางทีความรักทำให้เหงาหงอย บางทีถูกละเลยนะครับบางทีไปทุ่มเทอยู่กับการงานหรือไปทำทุ่มเทอยู่กับอะไรแล้วก็ปล่อยให้อีกคนหนึ่งนะครับได้อยู่ในลักษณะโดดเดี่ยวไม่ได้รับการใส่ใจแล้วก็ทำให้รู้สึกเหงาหงอยแล้วคนที่เหงาหงอยบางทีก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับก็ปล่อยให้เวลาไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บไว้ในใจในความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกเหงาหงอยก็มองกันอย่างมีคุณค่านะครับคนที่ไม่ถูกคนที่ปล่อยปละละเลยให้ผู้อื่นเหงาก็หันมาดูแลใจเอาใจใส่นะครับคนที่ได้รับการปล่อยปละละเลยก็ควรที่จะบอกกล่าวนะครับคุยกันหันหน้าคุยกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงในการคบกันหรือใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงนะครับที่จะมีความเป็นเสถียรในครอบครัวสี่ไม้เท้านะครับก็เป็นทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าใส่ใจในรายละเอียด นะครับโดยที่ไม่ปล่อยปละละเลย คนที่ถูก ขาดความใส่ใจก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับก็ควรที่จะมองความรักให้มีคุณค่าก็จับมือหันหน้าคุยกันนะครับคนที่ปล่อยปละละเลยให้คนอื่นเหงาหงอยนะครับก็ควรจะคิดพิจารณามาหันมาดูแลในความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับเติมพลังแห่งความเสน่หาเข้าหากัน The Devil นะครับลุ่มหลงกันในเสน่หาเติมพลังแห่งความรักความชุ่มฉ่ำ เข้าหากันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นมีความสุขนะครับออกจากสภาวะอะไรที่มันอึดอัดมันกดดันนะครับแปดดาบนะครับ ที่จะมาคลี่คลายปัญหาต่างๆให้มีความมั่นคง ให้เกิดขึ้นนะครับภายใต้สำรับเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรักอะไรที่ไม่เคยมอบให้นะครับก็นำมามอบให้นะครับก็เป็นความรู้สึกดีๆรักที่ล้นเหลือนะครับก็จะทำให้ออกจากสภาวะ ที่มันหนาวเหน็บนะครับแล้วก็ไปสู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีสอง ถ้วยนะครับที่จะมองหน้าหน้าเข้าหากันคุยกันแล้วก็มีความสุขอบอุ่นนะครับด้วยการเติมพลังแห่งความรักเพื่อออกจากสภาวะอะไรที่มันหนาวเหน็บบางคู่นะครับที่อยู่ชิดกันก็เหมือนอย่างเหินกันเหลือเกินเพราะอะไรเพราะขาดความรักนะครับขาดการมองหน้าซึ่งกันและกันก็ทำให้มีการห่างเหินบางทีนอนหันหลังให้กันอะไรบ้างนะครับซึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น มันรู้สึกกดดันนะครับ เหงาหงอย กดดันนะครับนี่เป็นสภาวะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นของหลายๆคู่นะครับเพราะฉะนั้นก็มาหมั่นใส่ใจนะครับในการที่จะดูแลเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันห่วงใยกันอย่างมีคุณค่านะครับด้วยความใส่ใจซึ่งกันและกันใครที่มีปัญหาถูกละเลยก็ควรที่จะบอกกล่าวนะครับให้หันมาดูแลใจใส่คุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับก็จะทำให้การอ่านหน้ามองหากันนั้นก็จะเติมเต็มพลังความรักขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งในคนที่คบกันหรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็จะทำให้มีความเป็นเสถียรในความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้ครอบครัวหรือความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงนี้บางคนก็จะมีสถานการณ์ของการเบื่อหน่ายนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่เห็นในโลกปัจจุบันจึงอาจจะไม่มีการใส่ใจในการที่จะสอดแสวงหาความรักนั่นเองนะครับก็อยากจะอยู่ลำพังคนเดียวไปเรื่อยๆนะครับบางคนก็หวงแหนในความโสดอย่างมีคุณค่านะครับก็อยากอยู่บนลังความโสดอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่าแบบโสดๆที่มีความสุขนะครับหรือบางคนก็อยู่กับครอบครัวนะครับ ที่มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีรักกับตัวเองรักกับคนในครอบครัวความสามัคคีซึ่งกันและกันดูแลใจใส่กันก็มีความสุขแบบโสดๆนะครับก็มั่นคงต่อเนื่องจึงไม่โอยในเรื่องของความรักนะครับส่วนบางคนนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่ คนโสดหรือไม่โสดก็ตามนะครับก็ระมัดระวังในช่วงนี้นะครับที่อาจจะเจอรักที่เข้ามาเป็นพลังกดดันได้เช่นกันอาจจะเป็นรักเกี่ยวกับเสน่หาราคะหรือรักที่ก็มีเจ้าของรักที่มีผู้ดูแลอยู่แล้วหรือไกลมาหวานเสน่ห์หรือความเจ้าชู้อะไรก็ตามแต่นะครับหรืออาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังในพลังแห่งความรักเข้ามานะครับอาจจะหวังผลประโยชน์เข้ามานะครับซึ่งเราจะเห็นมากมายนะครับ ที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆบางทีก็เข้ามาที่สนิทหวังหวานเสน่หาและก็มีอะไรการปลดทรัพย์อะไรเกิดขึ้นมาในภายหลังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับด้วยพลังแห่งเสน่หาที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ทำให้รักที่อาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองได้ในภายหลังอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ตามที่สถานการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการพึงพอใจในความรักของคนที่ไม่โสดนะครับพึงพอใจในความรักในครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นไม่ควรไปสนองอาไปหลงเสน่ห์อะไรนอกบ้านนะครับก็จะทำให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับให้พิจารณารักจะมีเข้ามาก็ ให้ พิจารณาอย่างมีคุณค่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจรักออกไปนะครับ ก็จะ ความรักจะได้ไม่เป็นพิษนะครับ ก็จะได้เป็นรักที่ดีๆนะครับ ที่จะไปสู่อนาคตที่เข้าใจซึ่งกันและกัน ที่จะเป็นคู่ชีวิตที่สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นี่สถานการณ์ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ